หมายเลขที่หมายเลขห้องนะคะ หมายเลขห้องก็คือ หมายเลขห้อง ก็จะเป็นหมายเลขสองศูนย์สามนะคะอ่านี่จะเป็นหมายเลขห้องเนาะหมายเลขที่พักของเราสองศูนย์สาม ก็ได้พักอ่าก่อนจะ ได้อ่า ไปประชุมเนาะก็เราได้พัก ห้องหมายเลขสองศูนย์สาม แล้วคืนนั้นเนาะเป็นคืน เหมือนเหมือนว่าจะต่องวด เนาะเป็นวันที่เลขออกก็พอดีเนาะอ่ารัฐบาลก็ได้ออกไปแล้วทีนี้ก็ได้ ฝันอ่าได้ฝันเห็นปู่นะคะเห็นปู่หลวงปู่นะคะที่เราไปขอโชคกับเกก็ อ่าท่านได้ไปเข้าฝันนะคะท่านได้ไปเข้าฝัน ก็จะเป็น ห้องหมายเลขสองศูนย์สาม ก็ประมาณช่วงประมาณตี ตีห้าเนาะคะอ่าก็สะดุ้งขึ้นมาก็จำความฝันได้อืมความฝันก็คือปู่ไปให้โชคนะคะปู่ไปให้โชคก็เขียนลงกับ กับอ่าเป็นพื้นซีเมนต์พื้นดินนี่แหละเป็นพื้นซีเมนต์พื้นดินเนาะ จะเป็น หมายเลขเอ่อเลขเลขห้าของปู่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขนะคะก็จะเล่าไปด้วยเนาะเล่าไปด้วยว่า
มาลุ้นกันว่าหลวงปู่ไปเข้าฝัน
อ่า ปู่จะเขียนตัวนี้ให้นะคะปู่เขียนตัวนี้ให้เนาะในในดินน่ะอ่าเขียนในดินให้นะคะอ่าจะเป็นตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นเลขห้าแต่ปู่เขียนเลขแบบนี้ให้แต่ปู่บอกว่า ตัวนี้คือเลขสาม <laughs> ในฝันปู่บอกอันนี้เป็นเลขสามแต่แกเขียนหางขึ้นให้อย่างนี้นะคะก็เลยว่าปู่มันไม่ใช่เลขสามนะมันเป็นเลขเจ็ด ปู่ก็บอกว่ามองเห็นตัวไหนก็ตัวนั้นแหละอ่าในฝันเนาะปู่บอกว่ามองเห็นตัวไหนก็คือตัวนั้นแหละอ่าอันนี้ก็จะเป็นแค่แนวทางนะคะในความฝันเนาะ
คือปู่เขียนให้เลขนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ปู่เขียนให้เลขนี้เลยนะคะ
แต่ว่าเพียงแค่เลขสาม
ปู่บอกว่าเลขสาม
ปู่บอกห้าสาม
ใช่แต่ว่าแกเขียนแก
ท่านเขียน
ท่านท่านท่านเขียนแบบอย่างเงี้ย
เป็นมีหาง
อ่าเลขสามมีหาง